มาแล้วครับข้าวใหม่มาแล้วครับ โอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อ หล่อมากๆเลย แต่งตัวหล่อขนาดเนี้ยแม่จะให้มาทำอะไรฮะ แม่จะให้มาทำอะไรครับ หล่อมากๆเลย ดูสิเนี่ย นอนนิ่งเลย นอนรอเลยนะคะ ว่าแม่จะให้ทำอะไร แม่จะให้ข้าวใหม่ทำอะไรนะทำไมถึงแต่งตัวหล่อขนาดนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เด็กพิเศษ แต่งตัวหล่อ เขาจะมาทำอะไรนะ หล่อมากๆเลยข้าวใหม่เป็นเด็กพิเศษครับ แต่งตัวหล่อมากๆเลยครับวันนี้ นี่ไงครับ มาแล้ว ข้าวใหม่มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ ขนมแมวเลียครับ ขนมแมวเลียครับ ยี่ห้อทิงเกอร์เบลครับ โอ้โห อร่อยมากๆเลยครับ โซเดียมต่ำด้วยนะครับ นี่ไงครับ มี5รส5สีเลยครับ ไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีครับ ดูข้าวใหม่กินก็รู้ครับว่าอร่อยแค่ไหนครับ หอมอร่อย ถูกใจข้าวใหม่สุดๆเลยซองละ3 บาทเองครับ เขามีให้เลือกถึง5รสชาติเลยนะ ที่สำคัญมีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับน้องแมวมากๆเลยครับ ข้าวใหม่เป็นเด็กพิเศษกินอร่อยมากๆเลยนะครับข้าวใหม่เดินไม่ได้ ก็อร่อยครับเห็นไหมโอ้โหดูการกินของข้าวใหม่ก็รู้ครับโอ้โหดูหน้าดูทำหน้าพรีเซนเตอร์ของเรา ดูเนี่ยทิงเกอร์เบลอร่อยมากๆเลยแม่ ดูเลียเลียเลียลิ้นใหญ่เลย <laughs> เลียปากโอ้ดูลิ้นข้าวใหม่ดูแม่ดูลิ้นข้าวใหม่ก็รู้ครับว่าอร่อยแค่ไหน ขอต่ออีกนะเนี่ยค่ะขอต่ออีกนะคะเนี่ย ดูก็ทำลิ้นนะคะเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ ยี่ห้อทิงเกอร์เบลนี่ไม่แต่งสีและไม่แต่งกลิ่นด้วยนะคะ ซื้อได้ที่ TikTok ของแม่นะคะ ช่อง TikTok ของแม่ก็ชื่อปังปอนลูกแม่เกียงนะคะมีตะกร้าวางอยู่นะคะกดเข้าไปที่ตะกร้าของแม่เกียงได้เลยนะคะที่ TikTok ของข้าวใหม่นะคะกดเข้าไปได้เลยนะคะกดซื้อได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะเด็กๆกินดีมากเลยนะคะ ดูพรีเซนเตอร์ของเราก็รู้นะคะว่ากินอร่อยแค่ไหนนะคะเลียไม่หยุดเลยนะคะลิ้นนี่ไม่หยุดเลยนะคะดูลิ้นของข้าวใหม่นะคะไม่หยุดเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย <laughs> จะเอาอีก โอ้ยอร่อยจังเลยแม่ สีนี้ก็อร่อยอร่อยทุกสีเลยนะคะทั้ง5สีนะคะ5สี5รสนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ <laughs> เลียไม่หยุดเลยกินไม่หยุดเลยขออีกเรื่อยๆเลยนะคะ หมดแล้วแม่ขอใหม่ได้ไหมแม่ ขอใหม่ได้ไหมอร่อยมากๆเลย อู้ดูหน้าดูหน้า อร่อยมากๆเลยดูทำดูทำ อย่าลืมนะคะเข้าไปซื้อสินค้าในตะกร้าช่อง TikTok ของ ข้าวใหม่ได้นะครับผม อุดหนุนข้าวใหม่ได้ครับ ดูปากดูเลียดูเลีย <laughs> อร่อยแค่ไหนตามไปซื้อเลยครับ ไม่แพงด้วยนะครับซองละ3 บาทครับ อร่อยมากๆเลยครับดูพรีเซนเตอร์ก็รู้ครับว่าจะอร่อยแค่ไหน อร่อยจริงๆดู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  เลียไม่หยุดติดปากติดจมูกติดคอไปหมดเลย เอาเอา โอ้ของเขาอร่อยจริงๆนะแม่ ข้าวใหม่ไม่ได้ล้อเล่นนะแม่อร่อยจริงๆเลยครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ อร่อยจริงๆครับดูข้าวใหม่สิครับ กินไม่หยุดเลยครับ <laughs> แม่ป้อนไม่ทันเลยนะคะ เด็กๆที่นี่ชอบกินมากเลยนะคะ เวลาเทแม่บีบให้นี่แม่จะบีบไว้ใส่ชามเต็มไปหมดเลยนะคะให้เด็กๆแป๊บเดียวหมดเลยนะคะเพราะเขาอร่อยจริงๆนะคะ ของเขาอร่อยจริงๆ ดูพรีเซนเตอร์เราก็รู้นะคะเนี่ยว่าอร่อยแค่ไหน <laughs> เลียปากไม่หยุดเลย โซเดียมต่ำนะคะเด็กๆกินได้ดีอยู่นะคะ ลองเข้าไปอุดหนุนข้าวใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ข้าวใหม่ถึงเขาจะเป็นเด็กพิเศษนะคะแต่เขาเนี่ยทำงานเป็นนะคะเนี่ยเห็นไหมแม่ให้ทำงานก็นั่งนะคะนั่งทำ <laughs> อยู่นิ่งๆนะคะที่เขาทำงานได้ก็เพราะว่าเขานิ่งไงคะ เขาไม่ดื้อเหมือนกับแมวที่เดินได้เนาะแต่ข้าวสวยนี่ดื้ออยู่นะคะข้าวสวยไม่ทำทำยากนะคะแต่ข้าวใหม่เนี่ย ทำได้ไม่ค่อยดื้อนะคะเขาจะอยู่นิ่งแม่ให้ทำอะไรก็ทำก่อนนะคะจะนั่งนิ่งก่อนแล้วเขาค่อยพอเสร็จแล้วก็ค่อยลุกนะคะเสร็จแล้ว เก่งมากๆครับ